น่ารักเหรอ โอ้ยอยู่แต่กับหมาแหละตื่นมานะคะ เอาเอามันขึ้นมาทำไมลูก เอาขึ้นมาเตายายเหรอเอามาต้มกินเหรอ ขึ้นมาตรงครัวยายก็ต้มกินแล้วมามาเข้าหม้อแกงนี่เนี่ย <laughs> เยอะเกินแปดตัวนะ เตายายแดงครัวยายแดง วิ่งตามตูดในตัวขาว ไม่ใช่อยากได้ไปสวีเดนเหรอ
อยากได้ไป
อยากได้
ก็มาเอาแบบชื่ออะไร
เอายังไงมันก็ซื้อตั๋วให้มันสิ
ชื่ออะไรล่ะ
ใส่กระเป๋าไปเหรอ
เอาชื่ออะไรชื่อเจ้า
หน้าตาเรียกหาอยู่ไหนลูก
หนูนี่เดี๋ยว
อยู่แต่กับหมาตื่นมานะแง้งแง้งไงนะอีนางบิ๊กร้องอยู่นั่นนะ ยิ่ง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 นะเสียงอีนางบิ๊ก อีกาแฟก็นอนอยู่นี่ อีนางบิ๊กก็ร้องอยู่นี่ อีบิ๊กอยู่ข้างล่างนั่นแหละมึงอะ